อ่ะตอนนี้เรามากันถึงคู่พี่น้องคู่นี้ฟ่านปิงปิงกับฟ่านเฉิงเฉิงนะฮะฟ่านปิงปิงนี่เป็นผู้หญิงนะเฉิงเฉิงเนี่ยเป็นผู้ชาย
ค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ย ต้นสังกัดของฟ่านเฉิงเฉิงเนี่ยนะฮะจ่อว่าจะฟ้องชาวเน็ตที่กุข่าวลือขึ้นมาแต่แต่เดี๋ยวนะไอ้ข่าวลือเนี่ยผมก็ยังตกใจนะเอ๊ะมันจะเป็นข่าวลืออะไรถึงอยากไปฟ้องเขาได้เนี่ย
ค่ะ
ติดตามครับ ไม่รู้ว่าชาวเน็ตที่ปล่อยข่าวนี้เนี่ยไปกินดีหมีมาจากไหนนะถึงได้กล้าที่จะปล่อยข่าวลือเกี่ยวเนื่องกับสองพี่น้องตระกูลนี้ฟ่านปิงปิงฟ่านเฉิงเฉิงนะฮะอย่างที่แจ้งกันไปนะครับก่อนหน้านี้ว่าคู่นี้เนี่ยฟ้องชาวเน็ตคนที่ปล่อยข่าวที่ไม่มีมูลความจริงออกมากี่ครั้งคู่นี้ชนะหมดทุกครั้งล่าสุดลือซ้ำกันอีกแล้วนะครับบอกว่าฟ่านเฉิงเฉิงเนี่ยนะฮะกำลังเดทอยู่กับโอหยางนาหน้าหน้าโอหยางหน้าหน้าที่เป็นนักร้องสาวคนดังเลยโดยลือหนแรกเนี่ยนะครับมาจากรอยเพ้นผีเสื้อบนตัวของฝ่ายชายที่หลายคนมองว่ามีคำว่านาบีหรือว่าผีเสื้อนั่นเองนะฮะซึ่งมันเป็นชื่อเล่นภาษาเกาหลีของโอหยางนาน่าเนี่ยแหละนะฮะเรื่องนี้ต้นสังกัดบอกว่าฟ่านเฉิงเฉิงเนี่ยปฏิเสธโดยบอกว่ามันเป็นแค่การเพ้นชั่วคราวเพื่อเรื่องงานเท่านั้น
ค่ะ อืม อา
ก่อนที่ภาพล่าสุดนะครับกับแบรนด์โฆษณาแบรนด์หนึ่งที่ฟ่านเฉิงเฉิงเนี่ยกับโอหยางนาน่าเนี่ยนะครับได้ปรากฏตัวร่วมเฟรมกันข่าวลือก็บอกว่าสองคนนี้เดทกันอีกนะฮะล่าสุดต้นสังกัดบอกเลยบอก เอ๊ยยังไงไอ้ข่าวนี้ไม่เป็นความจริงนะแล้วเขาจะฟ้องเลยนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มาพูดถึงเรื่องนี้และเขารู้แล้วนะว่า ไอ ดี หรือว่าเลขประจำตัวของคนปล่อยข่าวเนี่ยคือใครนะครับ